สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้คุณก็อยู่ในรายการ Dreamcast Gamer นะครับวันนี้ผมก็จะพามาชมวิธีการทำกิจกรรมตัวใหม่นะครับผมนั่นคือกิจกรรม Sword of Justice นะครับผมกิจกรรมตัวนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมที่ต่อเนื่องมาจากตัวกิจกรรม Call of the Dragon นะครับที่เราทำเอาตัวรถถัง Object สองเก้าสอง นั่นเองนะครับในรอบนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องบินนะครับผมนั่นคือเครื่องบิน Jaguar IS นะครับ เป็นเครื่องบินสัญชาติอินเดียนะครับผม และต่อไปก็จะเป็นเรือนะครับในเดือนต่อไป โอเค เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดวิธีการทำกิจกรรมกันแบบละเอียดกันหน่อยนะครับผม กิจกรรมตัวนี้นะครับจะเริ่มขึ้นในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับผม เวลา สิบแปดนาฬิกาตามเวลาบ้านเรานะครับ จนถึงวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมนะครับผม เวลาสิบแปดนาฬิกาตามเวลาบ้านเรานะครับ Jaguar IS นะครับ เป็นเครื่องบินโจมตีนะครับผมของสายทางอังกฤษนะครับ เป็นเครื่องบินแรงเจ็ดเลยนะครับผมก็รายละเอียดนะครับก็พบกับเจ้าเสือจากัวนะครับ อังกฤษสายพันธุ์อินเดียนะครับ หรือที่เรียกว่าดาบแห่งความยุติธรรมนะครับผม โดยจากัวตัวนี้นะครับจะติดตั้งปืนแค่กระบอกเดียวนะครับผม แต่ก็จะมาพร้อมกับ pod ชี้เป้าหมายนะครับที่มี thermal นะครับ ถ้าเราดูจากรูปนี้นะฮะก็ pod มี thermal ด้วยนะครับผม ที่จะสามารถใช้งานกับพวกอาวุธนำวิถีด้วยเลเซอร์นะครับ พวก จี บี ยู นะครับ ระเบิดนำวิถีนะครับผม แล้วก็จะมีทั้ง Air to Air Missile นะครับ เป็น Magic ทู นะครับผมที่จะอยู่บนปีกนะครับ แล้วก็จะมีระบบ อาร์ ดับเบิลยู อาร์ นะครับ แล้วก็พวก Counter Measure นะครับผม ก็โดยรวมก็ถือได้ว่าเป็นเครื่องบินที่ยอดเยี่ยมนะครับ ในรอบด้านเลย ของรางวัลนะครับ ก็จะมีดังนี้นะครับ ก็จะมีสติกเกอร์นะครับผมจากัวนะ แล้วก็จะมีสติกเกอร์อีกอันหนึ่งนะครับ เป็น number five นะครับ Squadron นะฮะ แล้วก็มี profile icon ด้วยสวยดีนะครับ profile icon แล้วก็จะมีรางวัลจิปาถะเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็จะมีสุ่ม Silver Lion นะครับ ตั้งแต่ ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน Silver Lion นะครับผม สุ่มพวก Silver Lion แล้วก็อ่าบูทนะครับ พวกบูทเงินนะครับผม บูท Silver Lion กับบูทอ่าบูทค่าวิจัยนะครับ แล้วก็เป็นพวกอ่า random อ่าของพวกทำออเดอร์ต่างๆนะครับผม แล้วก็ backup นะครับ backup ที่ใช้ได้ทุกประเทศนะครับ หนึ่งถึงสาม อันนะครับ แล้วก็กล่องสุ่มยานพาหนะนะครับ ลายพรางอะไรพวกนี้ แล้วก็จะมีบัญชีพรีเมียม หนึ่ง วันนะครับ วิธีการทำนะครับ ก็ทำเหมือนกับตัวกิจกรรมของ Object สองเก้าสอง นั่นแหละนะครับ แต่จะมีอัปเดตความเจริญขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันนะครับ จะมีจุดแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ วิธีการทำนะครับ ก็เก็บสะสมคะแนนนะครับ ให้ถึง สี่หมื่นห้าพัน คะแนนนะครับต่อ หนึ่ง ดาวนะครับกิจกรรมจะมีทั้งหมด เก้า ดาวนะครับ ถ้าคุณอยากได้แค่ตัวเครื่องบินจากัวก็เก็บแค่ดาวที่ แปด นะครับผม ส่วนดาวที่ เก้า จะเป็นโปรไฟล์ ดาวน์โหลดนะครับ เป็นโปรไฟล์ตอนโหลดเกมนะครับผม วิธีการทำนะครับก็คุณจะจำเป็นจะต้องเล่นโดยใช้เครื่องบินนะครับ เล่นโหมดอะไรก็ได้นะครับ แต่จะใช้เครื่องบิน rank สามขึ้นไปนะครับผม ก็จะเล่นโหมด Arcade ก็ได้ โหมด Real Life ก็ได้ หรือแม้กระทั่งโหมด Simulator ก็ได้นะครับผม ก็จะต้องใช้ยานพาหนะ rank สามขึ้นไปนะครับ เก็บสะสมคะแนนไปเรื่อยๆนะครับผม ให้ถึง สี่หมื่นห้าพัน แต้มนะครับ ก็เหมือนกับตัวกิจกรรม Object สองเก้าสอง เลย เปลี่ยนแค่เอาเอาเครื่องบินเนี่ยไปเล่นนะครับผม โดยดาวนะครับจะเปลี่ยน ตามเวลานี้เลยนะครับผม จะเปลี่ยนทุกๆ สอง วันนะครับ เวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ ตามเวลาบ้านเรานะครับ กิจกรรมเนี่ยจะเริ่มขึ้นวันที่ ยี่สิบสี่ ใช่ไหมครับ ก็ดาวที่หนึ่งนะครับ ดาวที่สองก็จะเริ่มวันที่ ยี่สิบหก เวลา สิบแปดนาฬิกา ดาวที่สามก็จะเริ่มวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ เวลา สิบแปดนาฬิกา แล้วก็ตามลำดับครับวันที่ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด และ เก้า นั่นเองนะครับ ก็ย้ำกันอีกรอบนะครับ ก็เอาเครื่องบิน rank สามขึ้นไป ไปเล่นโหมดอะไรก็ได้แล้วแต่ที่คุณถนัด โหมด Arcade โหมด Real Life โหมด Simulator ก็ได้นะครับ ในแต่ละโหมดเนี่ยก็จะมีตัวคูณที่แตกต่างกันไป Arcade จะคูณน้อยสุดนะครับผม Real Life คูณปานกลาง แล้วก็ Simulator คูณเยอะสุดนะครับ สมมุติผมเอาเครื่องบินนะครับผม rank สามไปเล่นในโหมด Real Life อย่างเงี้ยมันสมมุติคูณ หนึ่งจุดห้า ผมเล่น ผมเล่นตานั้นได้ พัน พันห้า คะแนนนะครับ ก็จบออกมา พันห้า คูณ หนึ่งจุดห้า ก็จะเท่ากับ อ่า สกอร์ที่คุณจะได้นะครับ ในแต่ละตาประมาณนี้นะครับ ก็เก็บไปเรื่อยๆให้ครบ สี่หมื่นห้าพัน นะครับ คุณก็จะปลดล็อก หนึ่ง ดาวนะครับ ก็ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ จนครบ แปด ดาว คุณก็จะได้เครื่องบินจากัวไปเลยฟรีๆนะครับ ของรางวัลนะครับ ก็มีดังนี้นะครับ ดาวที่หนึ่งนะครับ ก็เป็นการสุ่มของนะครับ พวก แรนดอมถ้วยรางวัลต่างๆนะครับ ดาวที่สองก็จะเป็น สุ่มสติกเกอร์พวกนี้นะครับผม สองอันนี้นะครับ สุ่มหนึ่งในสองนะครับ ดาวที่สามก็เหมือนเดิมกับดาวที่หนึ่งครับ ก็เป็นสุ่มไอตัวกล่องแรนดอมนะครับ กล่องเกลือนั่นแหละนะครับผม ดาวที่สี่ก็เหมือนกันครับ ถ้าดาวที่สองคุณสุ่มได้เจ้าตัว จากัวอันนี้นะครับ ดาวที่สี่คุณก็จะได้ตัวสติกเกอร์ number five นะครับผม ดาวที่ห้าก็ สุ่มกล่องเกลืออีกรอบหนึ่งนะครับผม แล้วก็ดาวที่หกคุณก็จะได้โปรไฟล์ไอคอนตัวนี้นะครับ ดาวที่เจ็ดก็สุ่ม <laughs> สุ่มอีกรอบหนึ่งนะครับ กล่องเกลือ แล้วก็ดาวที่ แปด ก็รับไปเลยครับ เครื่องบิน Jaguar IS นะครับ แล้วก็ดาวที่ เก้า นะครับ ก็จะเป็นอันเนี้ยคุณก็จะได้หน้า loading screen นะครับผมหน้าตัวนี้นะครับผม และต่อมานะครับ สิ่งที่ทำให้มันแตกต่างจากกิจกรรม Object สองเก้าสอง นะครับ นั่นก็คือคุณสามารถใช้ส่วนลดนะครับในการซื้อ Golden Eagle ได้นะครับ โดยปกติแล้วนะครับกิจกรรมเก็บดาวเนี่ย ถ้าหากคุณไม่ทำนะครับ คุณก็สามารถซื้อได้นะครับ โดยดาวละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า Golden Eagle นะครับ แต่ทีนี้มันจะมีปัญหาก็คือนะครับผม ผมเชื่อว่าใครหลายๆคนก็คงเคยเป็นกันนะครับ เวลาคุณนั่งทำกิจกรรมอยู่เนี่ย แล้วปรากฏว่าใกล้เสร็จแล้ว แต่กิจกรรมดันหมดเวลาก่อนนะครับผมดันทำไม่ทันเวลา ทีนี้คุณก็ต้องมาซื้อราคาเต็ม เก้าร้อยเก้าสิบเก้า Golden Eagle ใช่ไหมครับ แต่ครั้งนี้นะครับก็จะมีการปรับนะฮะความเจริญขึ้นมานะครับผม ว่าง่ายๆก็คือคุณจะซื้อในราคาที่ถูกลงนะครับ คุณไม่จำเป็นต้องซื้อในราคาเต็ม เก้าร้อยเก้าสิบเก้า Golden Eagle แล้วนะครับผม นี่ฮะเขาก็บอกว่าด่านที่ยังไม่เสร็จนะครับ ท่านสามารถซื้อ Golden Eagle ได้ แต่จะต้องใกล้ผ่านด่านแล้วนะครับ ในราคาที่จะลดลงเป็นอย่างมากนะครับ สมมุตินะครับ เขาก็ให้สมมติว่าคือคุณทำไปถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของคะแนนก็คือ สี่หมื่นห้าพัน นะครับ เพื่อที่จะผ่านด่าน จากนั้นราคามันก็จะลดลงครึ่งนึงนะครับผม หากคุณใกล้ถึงเส้นชัยแล้วนะครับ ก็ความคืบหน้าไป เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาก็จะลดลงอีก ห้า เท่านะครับผม ยกตัวอย่างเช่นถ้าหากคุณทำไปได้คะแนน สามหมื่นเก้าพัน คะแนนนะครับ ราคาในการปลดล็อกด่านก็จะเท่ากับ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า Golden Eagle จากปกติ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับผม ก็จะเหลือ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า Golden Eagle คุณทำไปเรื่อยๆนะครับ จนคะแนนคุณเก็บได้ สี่หมื่นสามพัน นะครับ แต่อีกนิดเดียวก็ปรากฏว่า อ่า เวลาหมดก่อน ดันทำไม่ทัน คุณก็จ่ายเพียงแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า Golden Eagle เท่านั้นนะครับผม ก็ค่อนข้างโอเคนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปซื้อในราคาเต็มอีกแล้วนะครับ ส่วนวิธีที่จะเอาไปขายในกระจินมาร์เก็ตก็เหมือนเดิมนะครับผม ก็เก็บสะสมให้ครบ เจ็ดแสนห้าหมื่น นะครับ ก็จะได้คูปองที่สามารถนำ Jaguar IS ไปขายในกระจินมาร์เก็ตได้นั่นเองนะครับผม ตัวคูปองเนี่ยก็จะเริ่มทำได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์เลยนะครับ ไปจนถึงวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมนะครับ เวลา สิบแปดนาฬิกา ก็นั่งเล่นชิวๆก็ได้ครับผม เจ็ดแสนห้าหมื่น เครื่องบินมันเก็บง่ายอยู่แล้วนะครับ ก็ถ้าใครอยากจะเอาไปขายในจินมาร์เก็ตนะครับ ก็ทำให้ครบ แปด ดาวนะครับ แล้วก็อย่ากดใช้เครื่องบินจากัวนะ อย่ากดใช้ เพราะถ้าเรากดใช้เครื่องบินมันจะถูก add ไปยัง ไอ ดี นะครับผม ก็ไม่ต้องไปกดใช้ให้มันเป็นคูปองนั่นแหละ แล้วก็เก็บสะสมคะแนนไปเรื่อยๆ ให้ถึง เจ็ดแสนห้าหมื่น นะครับ คุณก็จะได้คูปองที่จะสามารถอัปเกรดไปขายในจินมาร์เก็ตได้นั่นเองนะครับ หลังจากที่ได้รับการอัปเกรดแล้วนะครับ คุณจะยังไม่สามารถซื้อได้นะ จนกว่ายานพาหนะนะครับ ผมจะขายได้หลังจากนั้น หก วันนะครับผม ส่วนเวลานะครับในการอัปเกรดคูปองนะครับผม คุณสามารถมีเวลาอัปเกรดได้จนถึง วันที่ สิบสี่ มีนาคมนะครับผมวิธีดูความคืบหน้าของกิจกรรมก็ให้คุณกดคลิกไปที่ชื่อของคุณนะครับแล้วก็ไปที่ Achievement นะครับแล้วมันก็จะมีชื่อกิจกรรมอยู่นั่นเองนะครับก็ง่ายๆครับประมาณนี้นะครับทำเหมือนกับตัวรถถัง Object สองเก้าสอง เลยนะครับแค่เปลี่ยนไปเป็นเล่นเครื่องบินนะครับผมกิจกรรมคุณสามารถซื้อได้ในราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า Golden Eagle นะครับแปดดาวก็ แปดพัน Golden Eagle นั่นเองนะครับผมถ้าหากใครไม่มีเวลาทำหรือว่าขี้เกียจทำนะครับแต่ถ้าหากใครที่ไม่ทันคุณก็สามารถซื้อในราคาที่ถูกลงได้นะครับผมตามเปอร์เซ็นต์ที่เขาระบุไว้นะครับหลักๆเลยนั่นคือเอาเครื่องบิน rank สามขึ้นไปไปเล่นโหมดอะไรก็ได้แล้วแต่ที่คุณถนัดโหมด Arcade โหมด Real Life โหมด Simulator ก็ได้นะครับ rank สามขึ้นไปนะครับผมยิ่งเล่นยานพาหนะ rank สูงก็จะยิ่งคูณเยอะนะครับผมโอเคครับก็จะประมาณนี้แล้วกันถ้าหากใครมีสงสัยอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาสอบถามกันได้นะครับถ้างั้นผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันสวัสดีครับ